สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ @News Connect นะครับ วันนี้อยู่ผมออฟครับ
และก็ TJ Jam นะคะ วันนี้สามารถรับชมรายการ at News Connect ผ่านทางออนไลน์ได้แล้วค่ะ ที่ news.truelife.com ค่ะ
ครับ รับชม Truelife TV ช่องทางใหม่นะครับ ฟังให้ดีนะครับ True Vision 69 ครับ และ True Knowledge Package และ True Life Freeview ช่อง 42 นะครับ
ใช่แล้วเปิดไปช่องเดิมหาไม่เจอแล้วนะคะ ช่องเรามีสโลแกนด้วยว่าไงนะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ Truelife TV where social meets lifestyle ครับ
นอกจากนี้นะคะสามารถรับชมรายการผ่านทาง H Application ได้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Smartphone Android iPhone แล้วก็ iPad ค่ะ
ครับติดต่อเราผ่านทาง Facebook และ Twitter ตามที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงแรกของรายการ at News Connect ของเราแจมจะพาไปดูช่วงแรกกันก่อนนะก็คือช่วง Time Line นั่นเอง
นะฮะมาอัปเดตข่าวกันก่อนแล้วกัน
ใช่ค่ะข่าวแรก
เริ่มกันที่ข่าวแรกนะฮะ
เป็นเรื่องของคน Generation Y Gen Y เคยได้ยินไหม
รุ่นเรานั่นเอง
รุ่นเราใช่แต่เธอฉันอาจจะเด็กกว่านั้นนะ
จะเด็กกว่านั้นอีกเหรอฮะ
โอ้จริงๆให้เด็กกว่านี้ก็คงจะเด็กเกินไปแล้วล่ะเอาว่า Gen Y เนี่ยนะคะใครที่กำลังอยู่ที่บ้านแล้วกำลังงงว่าเฮ้ยฉันคือ
อ่า
Gen อะไรกันแน่ฉันใช่ Gen Y หรือเปล่า คน Gen Y เนี่ยคือคนที่เกิดระหว่างปี 2523 ถึง 2540
ครับคือเป็นยุคที่เทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตเนี่ยกำลังเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง
ใช่
ซึ่งข่าวนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนยุค Gen Y หรือว่าวัยรุ่นทั่วโลกเนี่ยฮิต
ค่ะ
on social ขณะที่ยังนอนอยู่บนเตียง
ใช่ค่ะ เรื่องมันเกิดตรงที่ว่าตอนนี้คนเขาใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะไปหมดก็เลยมีบริษัทที่ลุกขึ้นมาที่จะทำงานวิจัยชิ้นหนึ่งเพราะอยากจะรู้ว่าตอนนี้คนที่เขาใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยเขามีพฤติกรรมการใช้ยังไงบ้าง
ครับผม ครับ
เขาก็ไปศึกษาทั้งกลุ่มคนทั่วโลกเลยนะแล้วก็มาศึกษาของกลุ่มคนในประเทศไทยด้วยไปดูของทั่วโลกกันก่อนนะคะว่าทั่วโลกเนี่ยเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ของคน
ครับ อ๋อในประเทศไทยด้วย
Gen Y เลยเนี่ยนะคะ
ครับ
ตื่นมาปุ๊บเนี่ยกิจวัตรแรกที่เขาจะทำเนี่ยไม่ใช่การตื่นไปอาบน้ำแปรงฟันเหมือนสมัยก่อนละแต่เป็นการหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็เปิดรับข้อมูลข่าวสารชิชะอิอะแล้วค่อยไปอาบน้ำ
โอเคชีชาอีอะด้วยนะคือเขาบอกว่านะครับ9ใน 10 คน
ค่ะ
ก่อนที่จะแต่งตัวแปรงฟันคือเช็คโทรศัพท์ก่อนแบบเรียลไทม์นะฮะนอกจากนี้นะครับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอย่างต่อเนื่องก็คือ1ใน
ค่ะ
4 คนหรือว่าคิดเป็น
ค่ะ
29% ครับแล้วก็เช็คแล้วเช็คอีกเช็คแล้วเช็คอีกนะฮะ1ใน 5 คนครับเช็คสมาร์ทโฟนเพื่อดูอีเมลข้อความแล้วก็อัปเดตโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหล่นะครับทุกๆ10
ค่ะ
นาที
ทุกๆ10 นาทีแสดงว่ามันจะมีส่วนหนึ่งเนี่ยประมาณว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยจะต้องเช็คข้อมูลข่าวสาร และอีกส่วนหนึ่งคือเปิดมาปุ๊บจะต้องอัพ status 1 ใน 3 ของบุคลากรฝ่ายไอทีระบุว่าตัวเองนั้นตรวจเช็คสมาร์ทโฟนอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็ 40% ของบุคลากรฝ่ายไอทีนั้นบอกว่าตัวเองเนี่ยตรวจโทรศัพท์
ครับ
iPhone เนี่ยนะทุกๆ10 นาทีเลยอะทีนี้ก็กลับมาดูผลการสำรวจในประเทศไทยนะคะหลังจากที่เขามีการสำรวจทั่วโลกกันมาแล้วในไทยก็มีการทำการสำรวจเหมือนกันโดยหัวข้อวิจัยเนี่ยใช้เป็นหัวข้อเดียวกันสัมภาษณ์คำถามใกล้เคียงกันคล้ายๆกันเลยแล้วปรากฏว่าผลออกมาเนี่ยนะคะคือเหมือนกับการที่เขาไปสำรวจของระดับโลกเลยคือว่าคนไทยเนี่ยนะตื่นมาปุ๊บกิจวัตรประจำวันของคน
ครับ ครับผม
Gen Y ก็คือ
ครับ เช็คโทรศัพท์
ตื่นมาปุ๊บถูกต้องเช็คโทรศัพท์แล้วบอกว่าคนส่วนใหญ่ตื่นมาปุ๊บเนี่ยจะต้องแบบเช็คโทรศัพท์ก่อนไปอาบน้ำอาบน้ำแปรงฟันเสร็จมาแต่งตัวก็จะต้องเช็คโทรศัพท์ระหว่างที่กำลังแต่งตัวไปด้วย
คือเขาบอกว่ากว่า 91% เนี่ยมีการแบบลงแดงเลยนะ
เออใช่
มีการรู้สึกเหมือนแบบเป็นอาการแบบเฮ้ยโหถ้าไม่ได้หยิบนี่แบบ
มันชีวิตมันขาด
ยิ่งกว่าแบบไม่ได้กินข้าวอีกนะ
เออชีวิตมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งแบบใจจะขาดฉันไม่มีโทรศัพท์วันนี้ฉันจะใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้
98% ของผู้ตอบแบบสอบถามในประเทศไทยนะครับระบุว่าตัวเองเนี่ยใช้เวลาเท่ากันหรือว่ามากกว่าสำหรับการติดต่อเพื่อนฝูงทางออนไลน์เมื่อเทียบกับการพูดปะแบบเจอกันส่วนตัว
ไปข่าวต่อไปเลยดีกว่านะคะหลังจากที่เรารับทราบเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กไปแล้วนะคะข่าวต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของเด็กที่อายุแค่6
ครับ
ขวบเท่านั้นเอง
เป็นเรื่องของพรสวรรค์ นะฮะคือหลายๆคนที่กำลังดูเราอยู่เนี่ยต้องถ้าสมมติว่าเราจะเลือกเรียนดนตรีอะไรสักอย่างเนี่ยคงจะเริ่มเรียนตั้งแต่อายุแบบ
ค่ะ
7-8 ขวบขึ้นไปหรือ ต้องโตก่อนประถมศึกษา
ใช่
แต่ตอนนี้เนี่ยมีน้องคนหนึ่งครับเอเวอรี่โมเล็กครับ
ค่ะ
เป็นมือกลองวัย6 ขวบเท่านั้นเองซึ่งตอนนี้มีทัวร์คอนเสิร์ตของตัวเองทั่วโลกแล้วฮะ
ก่อนที่จะไปถึงประวัติของน้องเขาแจมต้องถามก่อนว่า6
ครับ
ขวบออฟทำอะไรอยู่
ผมไม่อยากจะคุยเลย
ไม่งั้นอย่าพูด
เพราะว่า6 ขวบเนี่ยผมเล่นเปียโนเป็นแล้ว
เรียกก็พูดว้าว
เพราะว่าผมเรียนเปียโนมาตั้งแต่อนุบาล2ครับ
โอ้จริงเหรอ
ทำหน้าตะลึงอึ้งกันสิ
ก็ไม่คิดว่าหน้าอย่างออฟจะเล่นเปียโนไง
จะกัดผมแต่ว่าไม่รอด คุณทำอะไรอยู่6 ขวบ
โอ้ยฉันเล่นหมากเก็บกับตุ๊กตากระดาษเอาจริง
นะฮะก็จริงๆมาแล้วแต่คนแต่ว่าน้องเอเวอรี่โมเล็กเนี่ยนะฮะเขาชอบเล่นกลองมาตั้งแต่เด็กจนพอ4
ค่ะ
ขวบนะครับหนูน้อยคนนี้ครับตีกลองเพลง Mississippi Queen ได้เกือบจะเรียกว่าสมบูรณ์ 100% ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่เขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยลูกเขาเนี่ยน่าจะมีพรสวรรค์ทางด้านการดนตรีละแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่มีเลยเพราะฉะนั้นก็เลยส่งลูกเนี่ยไปเรียนพิเศษไปเรียนกลองเพิ่มประมาณสักแบบว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยสัก 30 นาทีครึ่งชั่วโมงก็ไปเรียนกันไปน้องเขาก็ไปเรียนปุ๊บกลับมาเนี่ยเขาก็แบบมาฝึกซ้อมต่อที่บ้านความสามารถเขาก็พัฒนาขึ้นเรื่อย
ครับ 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 ครึ่งชั่วโมง ครับ แต่คราวนี้เนี่ยบอกว่าขณะไปเรียนหรือว่าซ้อมเนี่ยคุณพ่อเขาก็ถ่ายวิดีโอไว้
ๆ
แล้วเขาก็ลองมาโพสต์ลงใน YouTube เล่นๆ
ค่ะ
แล้วก็ไม่คิดว่าแบบจะมาโด่งดังอะไรนะฮะด้วยความที่
เปรี้ยงป้างเลยล่ะ
คือพอถูกถ่ายเนี่ยปรากฏว่าเด็กเนี่ยน้องเอเวอรี่เนี่ยพอโดนถ่ายวิดีโอเขาก็เลยมีความตั้งใจมากขึ้น
ค่ะ
พอโดนถ่ายปุ๊บเหมือนมีคนจดจ้องตั้งใจตีมีแบบแผนมากขึ้นก็เลยตีได้แต่ต้นเพลงจนจบเพลงเลยครับ
อ๋อ ก็เป็นการเหมือนกับฝึกฝนตัวเองอยู่ๆอยากจะตีให้ได้แล้วก็ตีให้ได้จบเพลงเลยอย่างนี้
แล้วก็เอาคุณพ่อเอาไปโพสต์เพื่อที่ให้ญาติๆดูเท่านั้น
ค่ะ
กลายเป็นว่าโหคนนี้ไปทั่วโลกเลยครับโดยเฉพาะการตีกลองเพลงของวงคิส
ค่ะ อ
วงร็อกชื่อ๋ดังของอเมริกันครับ
อ
เขาบอกว่าเป็นวงดนตรีโปรดของน้องเขาเลยนะฮะคราวนี้ปรากฏว่าคลิปนี้นะครับก็ไปถูกใจไปสะดุดตาผู้บริหารบริษัทแห่งหนึ่งในเมืองวอชิงตัน
อ๋อ ค่ะ
เขาก็เอ่ยปากครับชวนให้ไป เรียนไม่ใช่ไปโชว์ในงานอีเวนต์
อ๋อเรียกง่ายๆว่ามีผู้บริหารมีแบบผู้ใหญ่เขาชวนไปน้องออกอีเวนต์ไหม
คืออันนี้คือชวนเด็กเด็กเด็กจิ๋วเลยนะฮะ
<laughs> ถูก
ออกอีเวนต์ไหมลูก
เด็กจิ๋วตีกลองเนี่ยไปออกอีเวนต์แล้วพอน้องไปออกอีเวนต์ตีกลองปุ๊บคนเห็นแล้วคนก็ยิ่งชื่นชอบก็ยิ่งติดตามยิ่งดูใน YouTube มากเกินไปอีกแล้วทุกๆวันนี้เนี่ยนะคะน้องเขาก็จะแบ่งเวลาเรียนกับเวลาตีกลองกับคุณครูนะคะสัปดาห์ละ30นาทีค่ะแล้วก็กลับมาฝึกเองที่บ้านอีก15นาทีสัปดาห์ละ3วันทำอย่างนี้เป็นประจำเลยโอ้โหเป็นระเบียบมากเลยเนาะ
ครับ เขาบอกว่าระหว่างนี้เนี่ยนะครับเอเวอรี่กำลังอยู่ในช่วงกลางของทัวร์คอนเสิร์ต Out of the Basement Tour นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูคลิปดีกว่า
อ๋อมีมาด้วยเหรอ
มีคลิปมาด้วยนะฮะว่าลีลาการตีเนี่ยจะเจ็บขนาดไหน
โอเค ไปดูเลยค่ะ
All aboard!
พูดถึงแวดวงในวงการของ YouTube กันไปแล้วจากน้องที่อายุ
ครับ
6 ขวบค่ะอีกคนนึงเลยที่ตอนนี้บน YouTube เนี่ยกำลังมีคนเข้าไปดูคลิปของเขาเยอะมากเลยก็คือ
ไซนั่นเอง
ถูกต้องค่ะหลังจากตอนนี้เขามีการปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วดู MV ยังคุณ
ฮะ ยังผมไม่ได้ดูภาคเต็มไปดูที่เขา
ค่ะ
cover กันเพราะมันเยอะมาก
อ๋ อ ถูกตอนนี้นะคะมิวสิกวิดีโอเพลง Gentleman ค่ะที่เพิ่งปล่อยออกมาของไซเนี่ยนะคะมีผู้เข้าชมหรือมียอดวิวใน
ครับ
YouTube เนี่ยนะคะถึง110 ล้านครั้งแล้วภายในระยะเวลาเพียงแค่3วันเท่านั้นเอง
คือต้องบอกว่า 3 วันเนี่ยทำลายสถิติเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะมีวิดีโอที่ถูกชมเกิน
ค่ะ
100 ล้านครั้งเร็วที่สุดนะครับคือของซูซานบอย
I dream the dream อันนั้นใช่ไหม
ถูกต้องครับซึ่งมีผู้ชมมากกว่า
อ๋อ
100 ล้านครั้งนะฮะในเวลา 1 สัปดาห์แต่นี่เพียงแค่
ค่ะ
3 วันเท่านั้นนะอีกครั้งนะครับเพลง Gentleman เนี่ยนะครับมียอดชมมากที่สุดนะครับสูงสุดถึง 20 ล้านครั้งภายในเวลาแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ
อ๋อ คือวันเดียวเนี่ยมีคนเข้าไปดูเขา20 ล้านคนเลยเหรอ
20 ล้านคนครับทำลายสถิติยอดชมวันแรกสูงสุด
โหมันเยอะมากเลยนะ
8 ล้านครั้งครับของ จัสตินบีเบอร์เพลง Boyfriend
อ๋อ นะคะนอกจากนี้นะคะเพลง Gentleman นะคะก็ยังรั้ง 10 อันดับเพลงฮิตที่คนดาวน์โหลดเยอะมากที่สุดใน iTunes Store อีกด้วยเนาะโอ้โหเยอะมากเลย
ครับ เรียกว่าตอนนี้กำลังโด่งดังเลยทีเดียวนะฮะซึ่ง
อืม
โดยในมิวสิกวิดีโออย่างภาพที่เราเห็นเนี่ยนะฮะท่าเต้นแน่นอนเอาพูดถึงรูปลักษณ์เขาก่อนเหมือนเดิมครับ
ค่ะ ต้องใส่แว่นดำ
ใส่แว่นดำเป็นเอกลักษณ์นะฮะแล้วก็จะเต้นตามสถานที่ต่างๆนะฮะในกรุงโซลนะฮะร้านเสื้อผ้าชื่อดังร้านอาหารข้างสระว่ายน้ำห้องสมุดนะครับซึ่งภาคนี้เนี่ย
อุปป่ะอืม ค่ะ ค่ะ อืม
นักร้องหนุ่มนะฮะก็จะแกล้งแล้วก็เล่นมุกกับหญิงสาวนะฮะแอบผลักเก้าอี้ไปตอนที่กำลังจะนั่งอย่างงี้
เออเธอพูดอย่างนี้มันเหมือนน่ารักแต่ว่าถ้าเธอไปดู MV จริงๆนะออฟมันจะเป็นแบบว่ามันเป็นการแกล้งที่แบบผู้หญิงแบบ
แกล้ง
ทนไม่ได้จริงๆอ่ะสมมติว่าอย่างที่ออฟบอกว่าแกล้งผลักเก้าอี้ให้ผู้หญิงแล้วอุ้ยน่ารักขี้โยมีมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเธอ
ทำไม เราน่ารักไงเราบ้า <laughs> แกล้มอะอะไรเงี้ย
เออแต่อันนี้คือแบบเวลาแกล้งให้ผู้หญิงล้มปุ๊บกระโปรงเปิดเห็นกางเกงในนี่เขาเล่นกันแรงอย่างนี้เลยนะ
อ๋อ มีปลดสายบิกินี่ด้วย
เอออย่างนั้นน่ะเล่นกันแรงๆอย่างนั้นแหละมันเป็นแบบเออเขาก็แซวๆกันหา
ผมอิจฉาจังเลย <laughs> นะแล้วนอกจากนี้นะฮะในมิวสิกวิดีโอเนี่ยหนุ่มไซก็ได้เชิญนักแสดงนักร้องดังนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
ยูแจซอกนะฮะจองยุนอา
อืม
รวมทั้งที่แน่นอนสำคัญที่สุดคือกาอินนั่นเองแห่ง Brown Eyed Girl ท่าเต้นเขานะ
อืม เออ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 
เว้ย
ทำไม่ได้มันไม่ได้กระโปรงแน่นเออ
<laughs> นะเป็นท่าเต้นสุดฮิตนะฮะจากเพลง Abracadabra นะครับมาปรับเปลี่ยน
เออคือ เธอรู้ป่าวว่าชื่อเพลงเนี้ยตอนแรกฉันอ่านนานมากเลยนะ
คุณอ่านว่าอะไรครับ
อัดอาคาบาล่าอะไรก็ไม่รู้
คาบาเร่หรือเปล่า
เออทุกทีฉันชินกับแนวนั้นไง
อ๋อ
เออก็เลยไม่ชินแต่ว่าก็พอเต้นเป็นอยู่นะก็รู้ว่าวงนี้เขาก็ดังกันอยู่ก็เป็นความสำเร็จอีกซิงเกิลหนึ่งของไซนะคะทีนี้เนี่ยหลายๆคนกำลังจับตามองกันอยู่ว่าคือตอนนี้ไซเขารักษาผลงานได้ดี
ครับ ครับ
รักษาสถิติได้ดีแต่ละเพลงที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยถือว่าดังมากแล้วก็คนกำลังจับตามองกันว่าต่อไปเนี่ยเขาจะยังรักษามาตรฐานได้ดีแบบนี้ต่อๆไปอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอติดตามนะ
แล้วเขาจะไปได้ไกลอีกขนาดไหนจะไปถึงระดับที่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตระดับโลกแบบนักร้องที่เป็นทางฝั่งยุโรปบ้างหรือเปล่าอ่ะ
แบบมีเพลงฮิตเป็น10เพลงอะไรอย่างนี้
เออแต่จำว่าตอนนี้เนี่ยนะกังนัมสไตล์ก็ถือว่าอีกเป็นอีกเพลงหนึ่งถ้าอีก 5 ปีผ่านไปเพลงนี้จะเป็นเพลงที่คลาสสิกที่พูดถึงปุ๊บทุกคนต้องรู้จักและทุกคนต้องเต้นได้
ครับ ใช่ ถูกต้อง
เออ
คนเจน Y อย่างเรา
ถูกต้อ
<laughs> นะฮะข่าวต่อไปดีกว่าครับคราวนี้ข้ามไปที่อังกฤษบ้างนะฮะ
ง ค่ะ
หนุ่มอังกฤษหัวใสครับใช้เค้กแทนใบลาออก
ปกติเวลาจะยื่นใบลาออกเนี่ยนะเขาต้องเดินหาเจ้านายและยื่นซองขาวบ๊ายบายนะบอสผมลาออกแล้ว
คือ เขาเรียกว่าเป็นภาวะที่หลายๆคนไม่อยากเจอคือมันเกร็งนะ
ค่ะ อืม
คือจะไปลาออกเนี่ยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ย
มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะเพราะบางทีเนี่ยเราก็ยังมีเพื่อนร่วมงานที่เราแบบฉันก็ไม่อยากจะปล่อยเธอทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะแต่ว่าฉันก็รักตัวเองฉันก็ต้องไปฉันอยู่ไม่ได้จริงๆก็มี
คุณดูอินนะ
เอ้าเหรอ
เรามาที่ข่าวนี้เข้าเรื่องดีกว่า
เหงื่อแตก อืม
เจ้าหน้าที่สนามบินชาวอังกฤษรายหนึ่งครับตัดสินใจลาออกจากการทำงานปกติเพื่อทำตามความฝันโดยเขามีวิธีการเขียนใบลาออกที่น่ารักมากคือเขียนบนขนมเค้กที่ทำขึ้นเป็นพิเศษครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะพอเขาเขียนบนขนมเค้กเสร็จเนี่ยนะคะเขาก็อัพ ภาพแล้วก็อัพขึ้นแบบไปใน
ครับ
Twitter ก็เลยมีคน retweet ต่อๆกันไปเรื่อยๆเลยทีนี้สาเหตุที่เขาจะลาออกเนี่ยนะคะจริงๆมันก็เป็นเหมือนคนทั่วๆไปแหละที่บอกว่าโอ้ตัวเองแต่งงานนะแล้วก็เพิ่งจะมีลูกเพราะฉะนั้นก็อยากจะไปดูแลลูกไปดูแลครอบครัวนอกจากนี้เขาก็ยังทำธุรกิจส่วนตัวด้วยก็อยากจะไปดูแลธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก็เลยอยากจะลาออกจากงานประจำนั่นเอง
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ คือธุรกิจของเขาคือร้านเค้กนั่นเอง
อื
ก็เลยยื่นใบลาออกแบบนี้เองนะฮะน่ารักมากเป็นการเขียนบนเค้ก
ม อ๋อนั่นคือเค้กเหรอเป็นสี่เหลี่ยมใช่ป่ะอ๋อเออน่ารักจัง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ นะฮะเขายังโฆษณาด้วยนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเค้กชิ้นนี้เนี่ยที่เป็นใบลาออกเนี่ยถูกปากนะฮะสั่งเพิ่มได้
เออเออ อ๋อสั่งได้นะ
สั่งเพิ่มได้ที่ www.mrcake หรือว่า mrcake.co.uk นั่นเอง
อ๋อ เอออะไรอย่างงี้ถ้าฉันส่งเขาจะมาส่งที่สตูเราไหมให้ฉันสั่งเนี่ย
นี่ฮะนี่ฮะ เขา
ไม่เหรอ เธอสำลักเลยเหรอ
ผมไม่คุยกับคุณละ นะ
นอกจากนี้นะคะก็คือน้องเขยเขาเนี่ยกล่าวในคำบรรยายภาพว่าพี่เขยของเขาเนี่ยลาออกจากงานประจำในรูปแบบที่ไม่เหมือนใครเลยค่ะบอกว่าเป็นการลาออกโดยใช้เค้กเนี่ยนะคะลาออกมาแล้วรองผู้อำนวยการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็เปิดเผยว่าคุณผู้ชายคนนี้นะคะที่ลาออกด้วยเค้กเนี่ยนะเดินมาส่งเค้กชิ้นนี้แหละพร้อมกับจดหมายลาออกอย่างเป็นทางการให้เขาเมื่อวันจันทร์อ๋อคือเขาไม่ได้แบบเอาเค้กยื่นให้บอสแล้วจบเขาก็มีซองขาวเข้าไปอีกซองนึงแต่ว่าเผอิญว่าเขาก็แต่งหน้าเค้กให้เหมือนจดหมายลาออกด้วยมันก็เลยกลายเป็นกระแสขึ้นมาอย่างนี้นี่เอง
ครับ ครับ มีจดหมายด้วย นะฮะคืออย่างที่แจมบอกคือถูกส่งต่อในโลกโซเชียลใน Twitter
ใช่แล้วค่ะโอ้
นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งวิธี
ใช่แล้วฉันว่า
ที่น่าสนใจ
ร้านเขาก็น่าจะแบบมีลูกค้าเยอะขึ้นนะน่าจะมีคนไปปราบปลื้มกันอยู่เยอะนะ
ถูกต้องครับ
เอออาจจะมีคนสั่งใบลาออกอีกก็ได้นะเธอ
จะดีเหรอฮะ
เออหรือว่าจะมีคนสั่งใบไล่ออกผ่านเค้กป่ะเป็นการไล่ออกกันแบบนิ่มนวล
ไม่แน่โปรดิวเซอร์อยู่ตรงนี้ใกล้ๆเลย
เออหนูยังไม่อยากกินเค้กจังหวะนี้นะคะ
<laughs> เราลองไปดูเบรกหน้าดีกว่านะฮะ
อ่ะเบรกหน้ามีอะไรให้ดูกันเลยออฟ
ใครที่กำลังจะซื้อคอนโดห้ามพลาดครับเพราะว่าช่วงหน้านะฮะทีเจเนพี่เนของเรานะฮะจะพาเราไปพูดคุยกับเจ้าของผลงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
ซื้อคอนโดอย่าใจเร็วเดี๋ยวมาดูกันฮะว่าการซื้อคอนโดวิธีที่ถูกต้องอย่าใจเร็วเป็นอย่างไรครับรอ
อ๋อ เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
ครับผม